หมวยมือเราเปื้อนหรือต้องทำยังไงดี
ใช้น้ำมะนาวล้างดูสิ มันจะล้างออกดีกว่าน้ำเปล่า
จริงเหรอ เราลองไปถามครูดูไหม
ไป
เคยอธิษฐานขอดาวบนฟ้า ให้ฉันได้มีความรักเข้ามา แต่สุดท้ายก็ผิดหวังจน เมื่อฉันได้พบกับเธอ ก็รู้เลยว่าฉันนั้นได้เจอ คนสุดท้ายของชีวิตมันจะ
เดี๋ยวเราไปทดลองใช้น้ำมะนาวล้างกัน
ถ้าตลอดกาล
ทดลองกันนะครับ อุปกรณ์อย่างที่หนึ่ง
ผ้า
ผ้า แก้ว
น้ำมะนา
น้ำมะนาว
วน้ำเปล่า
ขอให้มันเป็นความรักที่ดี ก็ไม่รู้ตลอดกาลมันจะนานสักแค่ไหน ที่รู้คือฉันตั้งใจ อยากจะมีเธอไปตลอด
เราจะมาใช้น้ำเปล่ากันก่อนนะครับ
ขอให้มันเป็นความรักที่ดี ก็ไม่รู้ตลอดกาลมันจะนานสักแค่ไหน ที่รู้คือฉันตั้งใจ อยากจะมีเธอไปตลอดกาล
แม้มันจะออกก็จริงแต่มันยังเหลืออยู่จางๆนะครับ ต่อไปเราจะมาลองใช้น้ำมะนาวกันนะครับ
ท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมาย ทันใดฝนกลับรังแก เหยียบดวงใจ ฝนร่วง
อันไหนมันออกดีกว่ากัน
น้ำมะนาว
มันเป็นไงเรารู้สึกว่ามันออกดีกว่าเหรอ
ใช่ มันออกง่ายกว่า แล้วก็ดีกว่า
รักที่เคยได้พบและ
ไหนดูมือสิ
ในวันนี้เป็นดังเงา
อืม
เฝ้ารังควานขังฉันอยู่ในกรงน้ำตา แต่เธอพาใจฉันออกมา แต่เมื่อฉันได้พบเธอ
อ่ะ
ลมฝน
จากที่เราทดลองอันไหนมันล้างหมึกได้ดีกว่ากัน
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวเรารู้สึกว่าน้ำมะนาวมันล้างได้ดีกว่าใช่ไหม
ใช่ มันล้างออกเยอะกว่าต่างหาก
แล้วรู้ไหมทำไมน้ำมะนาวถึงล้างหมึกได้ดีกว่า
เพราะว่าอะไร
รู้ไหมรู้ใช่ไหม ครับเพราะว่าในน้ำมะนาวเนี่ยมันมีความเป็นกรดอยู่นะครับแล้วในตัวของมันเนี่ยมันมีกรดตัวหนึ่งชื่อว่ากรดซิตริก ซึ่งไอตัวกรดเนี่ยมันจะไปล้างพวกมันจะไปทำให้พวกหมึกอ่ะ สามารถละลายได้ง่ายกว่า เพราะว่าหมึกปากกาหมึกอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะใส่สารที่ว่ามันกันน้ำมาด้วย ถ้าใช้น้ำเปล่าล้างอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่ค่อยออกนะครับแต่ไอตัวกรดที่อยู่ในน้ำมะนาวเนี่ยจะช่วยทำให้มันหลุดออกจากผิวเราได้ง่ายขึ้น แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับสำหรับคนที่เป็นผิวบางอะไรพวกนี้จะทำให้ เราอาจจะรู้สึกแสบได้เพราะฉะนั้นในเวลาเราใช้ พวกมะนาวอะไรล้างหมึกออกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ควรจะไปล้างมือให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเข้าใจนะครับ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ถึงน้ำมะนาวล้างออกดีกว่าน้ำเปล่า สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย